อาอาอาเขาแห้งเด้อพ mm. hey, mm. ี่น้องเด้อยากยากยากมาน้ำมาพิชคงเขายากยากยากโอ้ย no> กินบริกินเขาแต่เสาวเพื่อนแต่เสาวบริกินเขาได้พี่น้องลุยเวดมือบริขิมเขาแต่สาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแดงน้ำกันวัดซันซ่า ข้าวสวยบบรุบรีกินบุรีกินเบิดมือดีอะไรเมือน,นีันบพ่อแม่พี่น้องกินกล้วยกินกล้วยตำหมักทั่วพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมีหมักหะเด้อกินกับปิ้งซีนพ่อแม่พี่น้องมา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 หลานสบายดีสบายดีพี่น้องหลานบ้านเฮามาเด้อพี่น้องเด้อกินตำหมักทั่วเพิร์สทครั้งแรกที่วาเก็บมาตะตน้น,ดนได้กินอะไรเด้อได้กินแด้อปาดุมโมคูเวไอ้เนาะจุกคูัวจุคนเอฟซี เขาเศร้าวันนีนะวาเมนเพราะว่าเรได้กินเขาเศร้าเราได้ทายคลิปกเราได้กินเขาเศร้ากระด้างหน้าเนาะัอืมยืมนั่นนะไปซักยาไป <c oughs> มาหนานอนตกอักยาซะก,ก่อนมาพี่น้องตำมหมกทัว่วครั้งแรกครั้งแรกของปี ชอบนะทอดตีนไก่เลยวันยังหย่มกระดูกเนาะไปช่วยหยามกระดูก xin đẹp điệu này ra là đẹp điều sẽ được ừ, dạ khó Thành đốt đốt Ô, Đấy, không hề tên đội đời tất cả nhắn quê bố hồ nhắn hết hồn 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 พิชจะเศรกสวยมาเป็นแดดพ้องพีชจะหง้มนะพิชชีหนาขึ้นอมนมาดูดูร้านเลยเลยกินข้าวน้ำดูดร้านเลยไม่ไป้อไไม่ไปเน้ินดามีน้ำสิ้ขอน่อด้ะ เคยบอเคยดูใจนะนนนนกันนคนนวันอื่นสุดบินเทนเน,นอร์อคนเนอกเคยกันบุกใจนซื่อคือกันด้วยใส่เป็นเบาะ Đây đây cũng cái rồi. Hãy subscribe cho cái không ทำคนละถั่วได้แม่น,นั่นเพลศรอมันรอมันนานได้พ่อแม่ไปเนะาะทำถั่วเนาะกินเผ็ดพวกนั้นกินบัวเผ็ดอันนี้หน่วยเดียวบักพริกอันนั้นสามชิ้หน่วยพวกตำกับคนละอย่างตำมะแตงก็คือกันนะคนก็ตำก็บตำชมเราบัวตำชตมตำเผ็ดตำเข้ม

นื้ขวขาพี่หลงชุบอะไรแบบนั้นงูเดี๋ยวด,วยดยวองเห็ดมันเล้กงแ่บนะกลังมาจาก,กอยูดกำลังทับกำลัพักกทุกชนิด โทษพี่น้องตอนตกน่เน้พี่องอยิบานก,กันได้ชันโดโดเลยอยู่เขามันไม่ชำนึงเลยเฮลิชันโดดน้ำเดินเล ไปไใจก็ไปน้ากันได้สองพูมเมียนี่ยพะกันไว้พ่อแม่พี่น้องกลัวเป็นกิเมียเบื้องเมียเป็นกลัวเบื้ <c oughs> <c oughs> องกระดูกบนกระดูกบนนะไม่ใช่อืน nếu như cô cho Nó nabella nô ngay lắm mặt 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 thời gian. mặt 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 đi mặt คันได้เป็นเป็นเนนะรเื่อยๆเก็บเรื่อยๆกินจนอิ่มหมดอ่ะมันจะท้ำนะำนค้าลด้ดูได้ไ้นาเป็นขายบ่อเป็นขาย,าาย,าายกินกินทุกเดียวมัแงกงอยูขึ้นกันโอ้โหตั้

มืดสามหน่วยกลัวจนมืดกลัวช่องเป่ากันเลยซื้อมาวันช่องเป่าแล้วกระเน็ดแตบไม่ยังไม่แดวเลยใครว่าไม่ชินแหงนี้ตู้เย็นหอมมาบุญ การกินแบบมันพุกเรื่อยๆมันมก <c oughs> กนจะพังทีกัดปัะหายเปเนี่ย <ế? S 2> กัดบรงหา้เพิ่งนี่ยมันหัวปีแล้วมัน <ừ. S 2> มาตุนมมั่นะมันก็ตำม,มันทั่ครับเนี่ยบริปุกคือไก่ ปลูกน้อยเดียวปลูกได้กินมม่วงพี่กายในทิมลงชวนมหมดไลยลายเปิ่มแรงกินพรันเปนิ่มน้ำนั่นละ

อยากเข้ายัดใส่ยัดใส่พ่อแม่พี่น้องทีเป็นเบิดเด้อตามักทั่วปาไปบ่อเลเลยบบนี่ เดียบนี้คุณไม่เป็นไรอีกคุณคงวิธีปลูกบบส่วนอะไรปูระยะกันปูระยะก,กันใช่ไม้มชินต้น้ก่ชิบอะไ้ปูอ,อีกเหรออือคนอาทิตย์บบกเท้าเราเกินค่ำนัว <laughs> เรากินขมได้เนาะเป็นมาวานเนี่ยเป็นมาวานเนี่ยเรากินเป็นตะแซะ ก็แค <toys> ่หน้าต่างห้าปียังไม่ย็นละาบเงินหน่าต่างได้เห็ดเวียนนะมันอยากถอย นำน้ำชามาวหเ,เป็นบัตรนำเย็นผดนำย็นเนย็นลกมาหน่อยพ่อว่าใครว่าอืมใครรอจะกินขา้าวไรมาเนี่ยองสามปัน,นี่ละวันหิวขาวันนี้ตำมะทั่วกับตาแซ่บอ,อีกแซ่บเหรอทัว่วใหม่ทัว่วใหม่ เก็บจักต <ai> ้นดาเ้ยลางเลยยายบม่เคยกินก่วยลายเป็นเช่นเจีาวนนี่เ่็นไหมกินก็จะได้น้อหนึ่งตอนไปเก็บกัะมีคลิปเดินล่าเอ้ยติดตามเด้อติดตามเด้อตอนกินกัะมี่ หมดตัดใกันเนาะคนี่เปรียวเตามันยาวโกดตัวไปเก็บอย่งไรยาวโกดเก็บยาว อิ่มนบานโอยละอืมเฉยชมน้อยหนึ่นนนาางโคดินยปลาแะกโอดิเกินจะกินน้บ่ต้ตองตอมักถ่วปลาดุงาซกโอดิเกิน,นกินละ ตรงนได้กินหรด้อคือที่ยังก็มาผ่าไว้น้ำดังไหมไม่ใช่เกินก็ลูกเดินหามาคำอาคำนึงอีกว่าก็เสียบ่อแม่เนาะว่าเสบยททว่ะบดของแม่ไปเนาะเสียแทว่ะเสีดีแทว่ะ แคบคนกับเบิดเนี่ยนะเขียงถั่วเสียบเรียร์หรออืมอืมถั่วกครงเนื้อเขามาเสีบเทวาเบิดเขาซ้ำจิปันเนี่ยแสีบเทวา ตัวก็กลเสียดีดีเอยเบอ้เก่งไทยว่าเก <c oughs> ่งตัวเอลน์นี้เขานี่เขง ป้าต๋ียวไปทน้องคือยามเดินซีเดินหาบ้านน้องขวัญหัว<ป>นัวไปนอนไปเลยพอละเอาละป้าตัอยมากินหนังใส่ตึงพอ,อตึงลายกดอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องป้าลุงดูกลาน ชูขูชูคนอย่าดื่มก็ได้ก็แชร์ก็กติดตามเด้อยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยเอาสวัสดี